เรื่องหลอนหอพักอาถรรพ์ เรื่องผีจากคอลัมน์ขนหัวลุกหนังสือพิมพ์ข่าวสด สวัสดิ์เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากหอพักผีสิง พูดถึงเรื่องโดนผีหลอกซึ่งหน้าเล่าให้ใครฟังส่วนมากมักไม่เชื่อ แม้แต่จะเชื่อก็ไม่ค่อยเห็นภาพ หรือนึกรู้ถึงความรู้สึกตอนนั้นได้หรอกครับ ยกเว้นแต่จะคุยกันคนที่เคยโดนผีหลอกมาแล้วถึงจะเข้าใจ นั่นคือมีทั้งอาการตกตะลึงตัวแข็งทื่อ เลือดหายวับจากใบหน้าที่รู้สึกคล้ายๆกับจะชาเหยเย็นซ่าจากต้นคอลงไปถึงกลางหลัง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวคล้ายจะเป็นไข้ ขากรรไกรแข็งทื่อจนร้องไม่ออกอ จุดๆ ในที่สุดก็อยากหายตัววับไปหรือไม่ก็ร้องไห้โฮให้หายอัดอั้นตันใจ ผมกลัวผีมาตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่ที่บางบัวก่อนจะมาเป็นรปภ.อยู่ที่หอพักสตรีในย่านดินแดง ที่นั่นเองผมเจอภูตผีดุร้ายสุดขีดแทบจะขาดใจตาย แต่เมื่อเหตุการณ์ขนหัวลุกผ่านไป ผมกลับไม่ได้โกรธเคืองภูตผีตนนั้นหรอกครับ กลับรู้สึกเวทนาด้วยซ้ำไป เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ผมมีญาติชื่อน้าหวิงแกเป็นยามเก่าแก่ของหอพักแห่งนั้น พอดีมีคนเก่าลาออกน้าหวิงก็เลยใช้เส้นฝากฝังผมเข้าไปทำงานแทน ส่วนมากมักจะได้กะดึกคือ 4 ทุ่มไปจนถึง 6 โมงเช้า บ้านช่องห้องหอหายห่วงได้เลยเพราะอาศัยซุกหัวนอนกับน้าหวิงที่อยู่ละแวกนั้นเอง คืนนั้นฝนพรำมาแต่หัวค่ำผมรับเวรต่อจากน้าหวิงพอดี มีห้องพักยามอยู่ข้างประตูหอพักแต่น่าสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงเปิด 24 ชั่วโมงก็ไม่ทราบอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้มีอยู่ 5 ชั้นมีลิฟต์อำนวยความสะดวกพร้อมเมื่อขึ้นไปก็เป็นทางเดินตรงกลางระหว่างห้องพักซ้ายขวาที่เรียงรายกันเป็นตับทำให้ระเบียงด้านหลังหันมาทางประตูรั้วดูแปลกตาเอาการ น้าหวิงเล่าว่าก่อนนั้นนะมีเรื่องฆ่าแกงกันหลายรายแล้วส่วนมากเกิดจากการหึงหวงแม้แต่การฆ่าตัวตายก็มี คือกระโดดมาจากระเบียงชั้นบนบ้านกินยาตายบ้างที่น่าสยองก็คือเชือดเส้นเลือดที่ข้อมือ นอนแช่น้ำตายในอ่างกว่าจะพบศพก็วันรุ่งขึ้น จุดๆว่ากันว่าผีดุนักหนา มีทั้งเข้าไปเคาะห้องข้างๆกับส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนจนต้องย้ายหนีกระเจิดกระเจิงไปหลายรายแล้ว คนเช่าส่วนมากเป็นผู้หญิงทำงานบริษัท นักศึกษาคนทำงานกลางคืนก็มี ขณะที่ผมกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆก็พอดีแว่วเสียงผู้หญิงกรีดร้องมาจากชั้นบน ครั้นเพ่นออกไปเงยหน้ามองฝ่าละอองฝนบางๆขึ้นไปก็เห็นสาวหนึ่งในชุดสีดำบนระเบียงชั้น 3กำลังโบกไม้โบกมือ ส่งเสียงลงมาได้ยินชัดเจน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมละล้าละลังเพราะตัวเองไม่มีหน้าที่ขึ้นไปจุ้นจ้านบนนั้น แต่มีพนักงานประจำเคาน์เตอร์กับรปภ.
คอยดูแลอยู่ คิดอีกทีเธอกำลังขอความช่วยเหลือจากผมนี่นาพริบตานั้นสาวชุดดำก็วิ่งหายเข้าไปในห้อง ไม่ถึงอึดใจเธอก็วิ่งแน่วออกจากอาคารที่โดดเด่นขึ้นไปบนผืนฟ้าสีหมึก เมื่อเข้ามาใกล้ถึงได้เห็นชัดว่าเธออยู่ในชุดนอนสีดำ ผมยาวผิวขาวหน้าตาสะสวยที่ดูเหมือนจะคุ้นหน้า เธอปราดเข้ามาหาผมที่ถอยหลังเข้ามาในตู้ยาม กระหึกกระหอบแทบฟังไม่รู้เรื่อง ช่วยด้วย ผีค่ะ มันจะฆ่าฉัน โอยเธอโพล่งหน้าอกหน้าใจสั่นกระเพื่อมหน้าใจหาย ก่อนจะเล่าว่าขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับก็มีรูปเงาเลือนรางคล้ายวุ้นของผู้หญิงวัยเดียวกันกลุ่มหนึ่ง เข้ามาห้อมล้อมหัวเราะต่อกระซิก บ้างก็กระซิบกระซาบยั่วเย้าบอกว่าพวกเธอกินยาตายโดดตึกตายถูกแทงตาย มาอยู่ด้วยกันเถอะแล้วจะพบแต่ความสุข ฉันไม่อยากตาย สาวชุดดำกระหึกกระหอบหันไปมองที่ระเบียงชั้นสามไม่หยุดหย่อน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย อะไรกันครับไม่เห็นมีอะไรเลย ผมพูดเป็นเชิงปลอบใจแต่เธอส่ายหน้า นั่นไง สาวชุดดำหันขวับไปชี้มือสั่นระริก พวกมันยืนเกาะระเบียงเต็มไปหมด กำลังมองดูเราด้วย จุดจุดดูซี่ มันจ้องเป๋งเชียว เสียงยืนยันสั่นเครือทำให้ผมเย็นวูบที่ต้นคอ แข็งใจปลอบโยนพลางหันมอง ทำใจให้สบายเถอะครับไม่มีอะไรเลยจริงๆผมคิดว่า เสียงผมขาดหายไปเมื่อพบว่ากำลังพูดอยู่กับความว่างเปล่า แสนจะเปล่าเปลี่ยวและชวนให้เหน็บหนาวเข้าไปถึงหัวใจ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดเดิม นรกเป็นพยาน บัดนี้มีร่างของหญิงหนึ่งกำลังยืนเกาะลูกกรงระเบียง ก้มหน้าลงมามองเศร้าๆเพียงเดียวดาย ผู้หญิงในชุดนอนสีดำคนนั้นเอง